เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถคันนี้ครับ Nissan Navara เป็น Nissan Navara รุ่นไหนอย่างไรนั้นติดตามมาชมกันได้ครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ Nissan Navara King Cab Calibre V7AT ชื่อในแคตตาล็อกในโบรชัวร์เขาเป็นอย่างนี้นะครับอ่านกันครบๆแน่นอนละครับนิสสันเป็นยี่ห้อ Navara นั้นเป็นรุ่นหมายถึงรถปิกอัพ King Cab ก็หมายถึงว่ารถที่เราเรียกกันว่า Standard Cab นั่นแหละครับ แล้วก็มีประตูตรงแคปเปิดได้ ตามรูปแบบรถสมัยนี้ Caliber นั้นก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษหน่อยว่ากันอย่างนั้นดีกว่านะครับส่วนจะตกแต่งอะไรบ้างนั้นก็ช่างนะครับ V7AT V ก็เป็นรุ่นย่อย 7AT ก็หมายความว่ามีเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 7 สปีด ซอยในชื่อรุ่นที่เขาเรียกกันมาก็ได้ความหมายอย่างนี้แหละครับ รถคันนี้เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล common rail 4 สูบแถวเรียงเพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็ มี turbocharger คู่นะครับทำงานร่วมกับ อินเตอร์คูลเลอร์ด้วย ความกว้างกระบอกสูบก็ 85 มิลลิเมตรนะครับ ระยะชักก็ 101.3 มิลลิเมตร แรงอัดกระบอกสูบก็ 15.4 ต่อ 1 ก็เป็นรถที่ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานตัวล่าสุดของนิสสันเขาก็ว่าได้นะครับให้กำลังสูงสุดที่ 190 แรงม้าเมื่อทำงานที่ 3,750 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 450 นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที นะครับแล้วก็ถ่ายทอดกำลังอย่างที่บอกครับผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 7 จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ 7 สปีด พวงมาลัยนี้เป็นแบบ Rack and Pinion นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมด้วยคอยสปริงและก็เหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลังเป็นแหนบซ้อน ทำงานร่วมกับช็อคแอบซอฟเบอร์นะครับ ระบบเบรกคู่หน้าเป็นดิสเบรกคู่หลังเป็นดรัมเบรก ยางเป็นขนาด 255 ซีรีส์ 60 ขอบ 18 นิ้ว แล้วก็ตัวรถยาวทั้งหมด 5,260 มิลลิเมตรความกว้าง 1,850 มิลลิเมตรส่วนสูง 1,810 มิลลิเมตร ฐานล้อ 3,150 มิลลิเมตรแล้วก็ track หรือว่า ความกว้างของช่วงล้อคู่หน้าและหลังเท่ากันที่ 1,570 มิลลิเมตรนะครับ รถคันนี้ติดคอกมาด้วยนะครับสำหรับบรรทุกของที่เขาเรียกกันว่ารถคอกรถคอกนั่นเอง จอมาตรวัด เห็นชัดสบายตาพื้นดำตัวขาวนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับ ด้านหลังที่เป็นแคปเนี่ยมีช่องแอร์ด้วยนะครับ ทำให้คนที่จะนั่งด้านหลังหรือบางทีส่งของเสร็จจะพักผ่อนสบายๆไปนอนด้านหลังเนี่ยก็จะเย็นสบายหน่อยนะครับมีช่องแอร์แล้วก็ปรับความแรงของระดับลมได้นะฮะ ส่วนด้านความบันเทิงนั้น ตรงกลางนี่เป็นจอขนาด 8 นิ้ว นะครับมีลำโพงติดมาให้ 4 ตัว แล้วก็เชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ตามภาษารถรุ่นใหม่ เบาะนั่งคนขับ ปรับด้วยไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางด้วยกันนะครับพร้อมด้วยระบบดันหลัง แล้วก็ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสบายนะครับ ขับออกทางไกลๆก็มี Cruise Control ติดมาให้ ระบบเบรกมีทั้ง ABS EBD แล้วก็ Brake Assist หรือว่า BA นะครับ มีระบบ Traction มีระบบ TSC ที่ช่วยในเรื่องเสถียรภาพของตัวรถขณะที่ลากจูงปัจจุบันนี้บางคนก็ไปลากจูงเรือลากจูงบ้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีระบบช่วยเวลาที่ ขึ้นทางลาดชันหรือว่าขึ้นเขาก็คือ Hill Start Assist นะครับ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างก็คือมีระบบตัดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อรถเกิดการพลิกคว่ำนะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นยังมีอีกเยอะแยะครับเอาเป็นว่าครบถ้วน แต่แน่นอนล่ะพอเป็นรถแบบที่เรียกกันว่ารถคอกนะครับ รถแบบที่เรียกกันว่ารถแบบมีแคปหน่อยเอาไว้บรรทุกของเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาครับนะฮะที่ จะต้องทำช่วงล่างให้แข็งหน่อย เวลาบรรทุกมันจะได้ไม่เสียหายนะครับ มันจะได้ ไม่ย้วยไม่โยนไม่ยวบ นะมันจะได้ไม่ตูดห้อยหน้าเชิดเพราะฉะนั้นช่วงล่างเวลามาวิ่งรถเปล่าแบบนี้ ก็แน่นอนล่ะก็อาจจะ เด้งนิดหน่อย เป็นเรื่องปกติแต่คนที่ชอบช่วงล่าง firm ๆแบบผมนี่ สบายมากว่ากันว่ารถแบบนี้ถ้าซื้อมาแล้วไม่บรรทุกของ ถ้าจะเอาให้สบายสบาย เขาบอกว่าหาถุงทราย หนักสัก100 กิโลกรัม วางในกระบะ ให้ตรงกับที่ตำแหน่งของ เพลาท้าย นะครับ ถุงทรายหรือน้ำหนักอะไรก็ได้เขาบอกถ้าวางลงไปสัก100 กิโลกรัมแล้วแม่ ขับนิ่งเฉียบทีเดียวนะครับ จริงเท็จอย่างไรก็อยู่ที่บรรดาสิงห์รถบรรทุกพวกนี้เขาเล่าสู่กันฟังละ อัตราเร่งดีครับการเก็บเสียงใช้ได้นะฮะกดคันเร่งไปมีเสียงเครื่องยนต์สนองตอบวูบวาบวูบวาบขึ้นมานิดหน่อย นะการเก็บเสียงใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับง่ายๆใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์จริงๆครับรถแคปแบบนี้นะฮะ ก็ เป็นรถที่ ครองตลาดเมืองไทยว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับคนไทยเราใช้รถแบบนี้กันน่าจะมากที่สุดซะก็ไม่รู้นะ ส่วนเรื่องของความสะดวกสบายในห้องโดยสารก็อย่างที่บอกครับแอร์มีทั้งท่อนหน้าท่อนหลัง แล้วก็ตรงแคปก็กว้างขวางแล้วสมัยนี้เปิดประตูตรงแคป แบบที่ยุคหนึ่งเคย เรียกกันแบบล้อเล่นว่าประตูตู้กับข้าวประตูตู้กับข้าวนะผมว่ามันทำให้เกิดความสะดวกมากขึ้น ในการเข้าออกในการใช้งานนะ เสียดายผมไม่มีโอกาสที่ได้ลองบรรทุกของหนักๆแล้วขับดูแต่เชื่อว่าแรงบิดและแรงม้าแบบนี้นะครับบวกกับอัตราทดเกียร์ ก็น่าจะลากกันไหวสบายๆไม่ได้ทำให้เครื่องยนต์ เหนื่อยหนาสาหัสทรุดโทรมมากไปกว่าปกติแต่อย่างไรครับ เป็นรถที่ขับใช้ได้ทีเดียวครับ Nissan Navara King Cab นั้นตัวนี้เป็นรถในรุ่นย่อยที่เรียกกันว่ารุ่น V นะครับ เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 7 สปีด สนนราคาค่าตัวก็ 889,000 บาท ถ้ามีคอกเสริมท้ายที่กระบะอย่างนี้ก็อีก 9,500 บาท เพิ่มเข้าไป จริงๆตัว Caliber เนี่ยเขายังมีรุ่น E ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 7 จังหวะอัตราทดเหมือนกัน ราคาก็ประมาณ 815,000 บาทก็ถูกไปอีก 700,000 กว่า นะครับก็เลือกกันเอาตามอัธยาศัยในเรื่องของอย่างนี้มันเป็นความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่ากันว่าถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆเวลาที่เขาซื้อรถแบบนี้ไป ทำมาหากินไปใช้สอยเนี่ย หลายคนต้องเอาไปปรับไปแต่งนะครับเพื่อให้รับกับงานหนักๆเพื่อให้รับกับสินค้าที่ต้องไปเร็วนะแต่ตัวนี้ออกมาก็ถือว่าลงตัวเหมาะสมในรูปแบบของมาตรฐานหรือว่า standard ส่วนใครจะปรับจะแต่งอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน โดยรวมๆแล้วมาตรฐานคันนี้ ไฟหน้า LED ทั้งหมดโฉมหน้าไฟสวยนะครับสอดรับกันดีแบบนี้ ผมว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งทีเดียวละครับขับง่ายทำมาหากินได้ใช้งานส่วนตัวก็ดีครับ